ทำไมไม่ทำ
ก่อนแอนกลแบบครูเออคุณนะนักนักเรียนครูไม่ไหวแล้วครูสอนมาตั้งแต่ตั้งแต่เช้าไอ้เหี้ยแล้วแบบกูฟังไม่รู้เรื่อง
กูขำอะไรวะแล้วแล้วกูขำอะไรวะ
เฮ้ยถ้าถ้าอะไรเข้ากลุ่มเออ อ้า อ้า เนี่ยเสียงอะไร
มึงไม่เคยเห็นไอ้ตัวจักรจีแล้วมันกรีดเหรอ
อ้า
พระเจ้ากรีดร้องด้วยความหวาดกลัว
เออเออเออ เหี้ย
ถ้ามันถ้ามันเป็นคุณลูกอะ
ฮะครู อ้าอ้า อ้า
อย่าอ่านเลยกี้ถ้าเป็นเรื่องคุณครูอะเดี๋ยวก็โดนเลย
ไป กูแค่ แบบวันนั้นเขาให้เอาลำโพงไปเก็บห้องพยาบาลแม่งบอกกูว่าให้ไปเก็บห้องเลยนะห้องจิตตาภิบาลเอ้ยไม่ดิก็เรียกห้องแหละ
ห้องห้อง ห้อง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 ครูอะ
ให้ห้องครูรองศรี เออแล้วแบบ เธอนี่เธอทำอะไรของเธอ เธอทำไมเธอไม่ดีเลย มันพูดแบบนี้จริงๆไม่ได้ยินแล้วพอกูขึ้นมา พอพอกูขึ้นมานะเว้ย แม่งไอ้อ่องก็ไปบอกครูเขาให้ไปไว้ห้องพยาบาลครูก็ยิ้มแบบเนี้ยยิ้มแบบเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเออเปิดเปิดกล้องนี่เปิดกล้องนี่ดูกล้องกูหน้ากูห้ามแคบมันทำมันทำหน้าแบบเนี้ย เนี่ย ไอ้แค่มันทำแบบนี้จริง
ยังไงวะกูไม่กูไม่ได้ดู
ๆทำไม ทำไม เนี่ยใช่หรอ
เป็นเที่ยเลยเนี่ย
ไม่คือเขาทำหน้า ใส่แมสนะไหมใส่แมสสมมติกูใส่แมสดูเออ อันนี้เป็นแมสอะไร
น่าจะที่
ไม่แคปนะไม่แคป
หน้าเหมือนคุณนก
ไอ้ต้องให้ปิ่นทำไอ้ปิ่นทำหน้าเหมือนคนนู้นดิเปิดกล้องเปิดกล้อง
เปิดไม่ได้เปิดในคอม
ข่วยถ่ายส่งมาดิ
ไม่ ไม่
ไอ้กี้ไอ้ปิ่น ไอ้ปิ่นอี แต่ละแต่ละรูปไอ้เหี้ย
ทำตัวมึงเองอ่ะ
บอกห้ามแคปห้ามถ่ายอยู่เยอะไม่
กูไม่กูไม่ได้ฟัง
เออรอรอคำอย่างเดียวตอน
ดูดูหน้าให้สองไอ้ตาเหลือกไอ้สัส
ได้ได้ เดี๋ยวนี่ดีกว่า กูคิดว่าขำอ่ะ
เอ้ย
ขนาดรอดอยังต้องตัดผม
อัด
ถ้าเธอกับเขาเหมาะสมผมคงต้องตัดใจ อะฮิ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  เป็นอะไร สำลักตีนครับ
ไหลเข้า ไหลเข้าคอ
อ๋อสำลัก นี่กูนึกว่าสำลักตีนกูหยอก เอ้ยอาลิงไม่ได้อยู่ในกลุ่มนี้
ก็ก็ก็ให้ดูให้มันดูหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวพออาลิงเขาบอกเออซื้อคอมมาก็เฮ้ย พวกมึงคุยอะไรกัน
Make me up, you make me a believer
ไปรีบไป
believer
เพ แน่นอนแน่นอนร้องไม่ถูกอี ได้ปิ่น นี่เนี่ย ไม่มีรูปอ่ะนี่ยิ้มหวานหน่อยละกันยิ้มหวานหน่อยละกันยิ้มหวาน ของเกียร์ เฮ้ย ตัวยังไม่รู้ตัวเอามาแล้ว อะไรอะไรอะไรรูปนี้เลย เฮ้ยดูรูปรูปสามนี่ เอ๊ะ
มันก็ต้องให้ดูตัวเองให้คนอื่นเด้อ แม่ เมื่อกี้ไม่ขำเฮียอะไรเนี่ย
คำลูกปิดดู โอ้ยเหนื่อย วิปริตTalkShow ได้ว่าปิ่นชื่อรายการวิปริตTalkShow
เดี๋ยวเราก็ทำไปที่
ช่วยทำอย่างอื่นที่ไม่ใช่การขับนะเพราะว่า
พี่กี้กี้ดูรูปกี้ดูรูปในกรุ๊ปดูรูปในกรุ๊ป
ไม่เห็นตลก
นี่นี่มารูปนี้รูปนี้
เทพเจ้า
นี่นี่นี่รูปนี้รูปนี้
โอ้ยเหนื่อย
อะไรสัตว์
ไม่ขำ ไม่ไม่ขำครับไม่ขำ ดูรูปนี้ดูรูปนี้ โอ้ยเอ้ยไม่ขำแล้วไม่ขำแล้ว ไม่ไม่ขำครับไม่ขำไม่ขำ
โอ้ย
อุ้ยผิดอันผิดอัน
เหนื่อย
เอารูปนี้ไปทำดิกี้
เอารูปนี้ดีกว่า
โอ้ยหมดแรงขำแล้ว
อ่อนหนูทั้งชีวิต อ่อนหนูทั้งชีวิตเธอคิดเธอคิดแค่ไม่น้อง อ่อนหนูทั้งชีวิต เธอคิดแค่ไม่น้อง
ไอ้เหี้ย
ไอ้ยากีเนี่ย ท้องแข็งไอ้เหี้ยไม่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 
รูปเอิร์ธ ดูรูปเอิร์ธ
พอพอพอไปเลยไปดีกว่า
ดูรูปเอิร์ธ โอ้ย เชื่อหมาบ้าเขาจริง
มันดูไฟผ่านนี่
ไอ้เหี้ยเนี่ย กลัวมันจะได้ข่าวเลยแน่สัส ไอ้เหี้ยจะกลัวจะไม่ขำเลยนะ
โอ้ย
ไอ้กี้
โอ้ยเหนื่อย โอ้ย โอ้ย
ไอ้อะไรไอ้หน้าจอคอมมึงกูเห็นรูปที่อ่านต้องส่งมาไอ้เหี้ย แทนแทนเกวียนนี่ แทนเกวียน
ไอ้รูปนี้ใครมาถ่ายมาคุณคุณรูปว่า
แทนเกวียน
กูกูจะบอกให้เลยไอ้ไอเนี่ยรูปแรกของเครื่องกู
แทนเกวียน ชิกี่ยัดแม่ เอ๊ะอ่านดูดู
ฮะ
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
โอ้ยโอ้ยแต่ละรูปไอ้โอ้
ได้เฮียปอนเดี๋ยวสัส เอ็นนาที่ผสมไก่ปลาย
โอ้ยเหนื่อย
แค่มึงเนี่ย
หยุดทำเสียงหมาหอบสักที เปิดกล้องนี้ที่นี่เปิดกล้องนี้
ไอ้เหี้ย ไอ้สองเพสองเพแล้วนึง อ่ะ
กูมีอยู่แล้ว
ดูอย่างเหี้ยเลย
กูแบบ กูชอบรูปเนี่ยกูชอบรูปเนี่ยเอออ่ะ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 ว้าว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  ว้าว
ต้องเป็นคนยังไงวะ
จะเป็นคนอย่างไงวะ มึงก็ดูเอาเอง
ว้าว โอ้ว้าวเวลาพวกมึงเหงาก็เปิดคลิปนี้ดูแล้วกัน ไม่ไงก็กลัวพวกมึงเหงาไงมันที่ไม่มีกูเล่นเกม
เหี้ย intro ใหม่เหรอ
อย่า อย่า
intro ใหม่ ไอ้กี่ไอ้สัตว์ เสียงเขาอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันมาก็ด่าเราเฮ้ยเราเป็นบ้าอะไรกัน
ออกไป
เล่นอะไรกันอยู่อ่ะ
ออกไปออกไปถ่ายจังไรทอล์กโชว์อยู่
เอาแล้วกูเรียกมันมานี่ก็ให้มันขำไปด้วยคนนึง
ไอ้นินจาถ้าไม่อยากถูกล้างสมองออกไป ถ้าไม่อยากถูกล้างสมองออกไป
อะไรวะ เฮ้ยไอ้ภาพไอ้อัดเหมือนเหมือนโอจริงภาพไอ้อัดอ่ะเดี๋ยวกูดู อัด บ้า เดี๋ยวเดี๋ยวกูมาทีหลังต้องเรียนแม่ก่อนแป๊บนึง
ข่วยเลยไอ้สัส กูเหนื่อย กูบอกว่ากูจะไปตั้งแต่ตอนสี่ทุ่มแล้วยังไม่ไปเลย เฮ้ย เอ้ยอ่ะกี้ไม่กี้ไม่อยากส่งต่อกี้ไม่อยาก
คลิปเสียงลงไอจีดีกว่า เอาไปลง private ไง
อย่า
เงียบเลย ไม่รู้อะไรฮาๆมั้ง
ไม่เขาดูนะเดี๋ยวแม่ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ได้ยิน ไอ้สัตว์อาจารย์
กูกูไม่ขำแล้ว
ครับเลย
ชื่อ
กูไม่เข้าที่นะเดี๋ยวอะไร
<laughs>
ขวย ไม่ขำหรอกไม่ขำหรอก
จิมมี่ดูในกลุ่มปิ่นดูในกลุ่ม โอเคคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้บ๊ายบาย